ดินแปลงกาย สำหรับเมื่อวานนี้นะคะที่คุณครูได้บอกประเภทของดินไปแล้วว่าแต่ละประเภทเนี่ยดินเนี่ยมันจะมีลักษณะอย่างไรบ้างไม่ว่าจะเป็นดินร่วนดินทรายหรือว่าดินเหนียวนะคะซึ่งดินแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะมาแต่ละพื้นที่ที่แตกต่างกันนะคะสำหรับวันนี้ในเรื่องของดินแปลงกายคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยนำดินเหนียวที่เด็กๆมีอยู่ที่บ้านมาสังเกตนะคะเมื่อเด็กๆสังเกตแล้วจะเห็นว่าดินเหนียวเนี่ยมีความยืดหยุ่นสูงมากนะคะถ้าโดนน้ำเนี่ยก็จะกลายเป็นก้อนเหลวๆนะคะแต่ว่าก็ยังจับตัวแน่นอยู่นะคะแต่ถ้ามันจะแปลงกายมันจะแปลงกายได้อย่างไรอันนี้จะให้เด็กๆลองสังเกตจากการทำกิจกรรมในใบงานของคุณครูนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงดินเหนียวเนาะเราจะสามารถนำดินเหนียวมาปั้นเป็นรูปร่างต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างของโอ่งนะคะหรือว่าจะเป็นสัตว์น้ำสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่เราเห็นในชีวิตประจำวันเนี่ยบางสิ่งบางอย่างก็มาจากดินเหนียวนะคะแล้วเด็กๆเนี่ยจะได้สังเกตว่าการที่นำดินเหนียวมาปั้นเป็นรูปต่างๆแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบอย่างไรเมื่อเจอกับความร้อนนะคะอ่าเด็กๆก็ลองนำดินเหนียวมาปั้นลงในใบงานของคุณครูนะคะซึ่งคุณครูจะได้อธิบายในใบงานต่อไปนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์
สำหรับใบงานในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นใบงานที่เกี่ยวกับดินเหนียว ดินเหนียวที่คุณครูให้เด็กๆนำมาสังเกตนะคะ เราจะมาลองออกแบบนะคะว่าเราจะปั้นดินเหนียวเนี่ยเป็นรูปร่างอะไร โดยที่เราจะต้องออกแบบลงในใบงานนี้ก่อนนะคะอ่าเมื่อเด็กๆเห็นดินเหนียวแล้ว เด็กๆก็จะสามารถออกแบบว่าอยากจะปั้นเป็นรูปอะไรได้บ้าง เพราะว่าดินเหนียวเนี่ยจะสามารถปั้นได้หลายรูปแบบเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองออกแบบกันเลยดีกว่าค่ะ คุณครูนะคะก็แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่เลยว่าเด็กๆเนี่ยอยากจะปั้นเป็นรูปอะไรนะคะ ส่วนของคุณครูคุณครูก็จะปั้นเป็นรูปช้างละกันอ่าเดี๋ยวลองเอาดินเหนียวเนี่ยมาปั้นเป็นรูปช้างว่าจะสามารถปั้นออกมาได้หรือเปล่านะคะ เราก็วาดเลย อ่าก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ด้านล่างนะคะ ก็เด็กๆสามารถให้ผู้ปกครองนะคะ เขียนให้ได้ว่า เด็กๆจะปั้นเป็นรูปอะไรนะคะ อ่า แบบนี้แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ พอเด็กๆระบายสีให้สวยงามแล้ว เด็กๆก็จะต้องนำดินเหนียวนะคะ มาปั้นให้ได้แบบที่เราออกแบบไว้แบบนี้เลยนะคะแต่ว่าคุณครูเนี่ยไม่สามารถหาดินเหนียวได้ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะขอใช้ดินน้ำมันแทนดินเหนียวนะคะ เพื่อที่จะปั้นว่าจากที่เราได้คิดแล้วก็ออกแบบเนี่ย แล้วก็กับสิ่งที่เราได้ทำเนี่ย มันจะเหมือนหรือว่ามันจะแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คุณครูจะขออนุญาตใช้ดินน้ำมันนะคะ เพราะว่าคุณครูหาดินเหนียวไม่ได้ แต่ว่าก็จะนำดินน้ำมันเนี่ยมาปั้นกับสิ่งที่ออกแบบได้นะคะ แต่ว่าเด็กๆเนี่ยอยู่ที่บ้านส-สามารถหาดินเหนียวได้ง่ายกว่าคุณครูนะคะ ใครที่สามารถหาได้เนี่ยก็สามารถนำดินเหนียวมาปั้นได้เลย จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดกว่านะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะปั้นพี่ช้างกันนะคะ เราต้องนวดดินน้ำมันก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆจะเล่นดินน้ำมันเนาะ เมื่อเด็กๆนะคะ ปั้นดินน้ำมันหรือว่าดินเหนียวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เด็กๆก็ลองนำมาเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบก็คือมาลองดูซิว่าสิ่งที่เราปั้นนะคะ กับสิ่งที่เราวาด มันมีลักษณะที่ เหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะคะอ่าอันนี้ของคุณครูนะคะ ก็อาจจะมีจะต้องเติมอาขีดนะคะ เติมปากเติมตาอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็จะเหมือนกับในรูปแล้วอ่าแบบนี้เขาเรียกว่าการออกแบบนะคะ ส่วนคนไหนที่ใช้ดินเหนียวในการปั้นเนี่ย เด็กๆจะต้องดูการเปลี่ยนแปลงของดินเหนียวด้วย ว่าเมื่อเราปั้นเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงจากสี ที่เป็นปกติไปเป็นสีอะไรนะคะ เพราะว่าดินเหนียวเนี่ยก่อนที่มันจะแข็งตัวได้เนี่ยจะต้องเกิดจากความร้อนนะคะ ความร้อนจะทำให้ดินเหนียวเนี่ยแข็งตัว แล้วจะทำให้มันเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างไร อันนั้นต้องใช้เวลานะคะ แล้วเด็กๆก็นำทั้งสองอย่างมาเปรียบเทียบกับรูปภาพที่ได้ออกแบบไว้ ก็จะถือว่าเป็นขั้นตอนสเต็มศึกษาของเราเรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ